สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องก้าวใหม่ที่รู้คุณค่า จากพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 14
พระธรรมฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 7 ถึง 14 แต่ว่าสิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้ว เพราะเห็นแก่พระคริสต์ ที่จริง ข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์ เพราะเห็นแก่ความประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ ข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัด และถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อ เพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ และจะได้ปรากฏอยู่ในพระองค์ ไม่มีความชอบธรรมของข้าพเจ้าเอง ซึ่งได้มาโดยธรรมบัญญัติ แต่มีมาโดยความเชื่อในพระคริสต์ เป็นความชอบธรรมซึ่งมาจากพระเจ้า ซึ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อ ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์ และได้รับประสบการณ์ในฤทธิเดช เนื่องในการที่พระองค์ทรงคืนพระชนนั้น และร่วมทุกข์กับพระองค์ คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์ ถ้าเป็นไปได้ ข้าพเจ้าก็จะได้เป็นขึ้นมาจากความตายด้วย มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้ว หรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากหมั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ
ครับวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า สิ่งที่เราต้อง มาคุยกัน เพื่อจะก้าวไปสู่ปีใหม่ที่ดีกว่านะครับก็คือการ ก้าวใหม่ที่รู้คุณค่า เราจะก้าวไปข้างหน้าแบบรู้คุณค่าได้อย่างไรแบบไหนนะครับเปาโลเนี่ยมองสิ่งที่เคยถือว่ามีค่า กลับเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์หรือไร้ค่า เมื่อเทียบกับการรู้จักพระคริสต์ ด้วยเหตุนี้เปาโลตัดสินใจ จะสละสิ่งเดิม ละสิ่งเดิมเพื่อมุ่งไปสู่การทรงเรียกสูงสุดของพระเจ้า ไม่หันกลับไปมองอดีต แต่ กลับกดตัวเองไปข้างหน้าเพื่อไขว่คว้าพระประสงค์ที่พระเจ้าตรัสเรียกเขาไว้ เปาโลเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนมีความรู้ เป็นผู้ที่มีความสำเร็จ เป็นคนจริงจังเป็นคนทำงานแล้วเกิดผล นะนั่นคือสิ่งสำคัญ ถ้าพูดง่ายๆว่าชีวิตของเปาโลก็มีความสำเร็จ แม้ตอนก่อนที่กลับใจมาเชื่อในพระคริสต์ ชีวิตของเปาโลก็ทำสิ่งต่างมากมายก่ายกอง นะฮะการที่เขาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซู นะฮะไป เรียกว่า เกือบทั่วโลกอะนะนั่นคือสิ่งที่เปาโลทำ แต่เปาโลก็รู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่หยากเยื่อ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักสำหรับเปาโล แต่ละเปาโลคืออะไรคือมุ่งไปข้างหน้า ข้างหน้าที่เปาโลพูดถึงคืออะไร คือสิ่งที่พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้อันนี้ถือว่าสำคัญ นะฮะ สิ่งที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้สำหรับอนาคตเราเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าที่สุด การก้าวไปสู่ข้างหน้าอย่างรู้คุณค่าหมายความว่าเรากำลังแยกแยะว่าอะไรคือมีค่ามากที่สุด และคือสิ่งนั้นแหละที่เราจะไปให้ถึง สิ่งนั้นแหละที่เราจะไขว่คว้าเอามาเป็นของเรา และสิ่งนั้นที่เปาโลพูดถึงอะไรน้ำพระทัยของพระเจ้า นะที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเอาไว้ ตั้งเป้าเอาไว้กำหนดเอาไว้เพื่อเราจะได้รับ นั้นสิ่งที่สำคัญเมื่อเราก้าวไปสู่ปีใหม่นะครับยังมีคุณค่าท่านต้องรู้ว่าอะไรคือพระประสงค์เจ้าที่มีต่อเรา นั่นอะไรคือสิ่งที่เราต้องทิ้งเพื่อจะมุ่งสู่พระคริสต์อย่างแท้จริง และการจะมุ่งไปสู่เป้าหมายที่พระเจ้าวางให้เราได้อย่างแท้จริงเนี่ยเราต้องละทิ้งบางอย่าง นะครับ ถ้าเราไม่ละทิ้งบางอย่างเราก็ไม่สามารถจะก้าวไปถึงจุดสุดยอดที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับเรานะครับ สิ่งแรกเลยคือละทิ้งความสำเร็จเดิมๆนะฮะในอดีต ความภาคภูมิใจ ในความสำเร็จในอดีตนะครับ นะ แล้วเราก็มีความมั่นใจเกินไป จนเราไม่พึ่งพาพระเจ้าคือ มั่นใจในความสำเร็จตัวเองจน ไม่มั่นใจในตัวพระเจ้า หรือไม่ไว้วางใจพระเจ้าอีกต่อไปนั่นคือเรื่องใหญ่ อดีตที่ประสบความสำเร็จ ไม่ให้ตัวยืนยันว่าสิ่งนั้นๆจะสามารถนำเราไปสู่อนาคตได้ดี เพราะอย่าลืมนะวันเวลาเปลี่ยนไปวิธีการเปลี่ยนไป อะไรต่างๆก็เปลี่ยนไปสิ่งที่เคยดูดีที่สุดในอดีตกลับกลายเป็นสิ่งไร้ค่าในปัจจุบันก็ได้แต่สิ่งที่ไม่เคยไร้ค่าเลยคือน้ำพระทัยพระเจ้าที่มีต่อเรา นะครับอันที่สองเมื่อเราจะรู้จักไปสู่เป้าหมายพระเจ้าวางให้กับเรา นะครับเราต้องรู้จักพระคริสต์ ว่าเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นบุคคลที่มีค่าสูงสุด ที่เราต้องยึดมั่นเอาไว้ ถ้าจะก้าวสู่น้ำพระทัยของพระเจ้าเราต้องมั่นคงในพระคริสต์ เราต้องมีชีวิต ใกล้ชิดกับพระองค์ นะฮะเพื่อเราจะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ชัดเจนและก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจนั่นคือสิ่งสำคัญ นะการก้าวใหม่ต้องเริ่มจากการปล่อยสิ่งที่ขวางไม่ให้เราเติบโต นะครับสิ่งที่ขวางไม่ให้เราเติบอย่างที่บอกไปแล้วตะกี้ก็คือหนึ่งเรื่องของอะไรความสำเร็จของเราไอ้สองก็อาจจะเพิ่มเติมไปหน่อยคือว่า ความล้มเหลว การยึดติดอยู่ความล้มเหลว ก็ไม่สามารถทำให้เราก้าวไปสู่ข้างหน้าได้ เพราะทำให้เราขยาดไม่อยากทำอะไร กลัวความล้มเหลวใหม่ อันนั้นคือสิ่งสำคัญที่มองเห็นนะครับมันคือสิ่งที่เราต้องปล่อยสิ่งที่ขวางไม่ให้มาเติบโตชีวิตเราไม่ว่าความสำเร็จชีวิตเราที่มันทำให้เราหยิ่งผยองจนเรามีความรู้สึกว่าฉันทำได้ทุกอย่าง นะฮะหรือความล้มเหลว ที่มันทำให้เรารู้สึกไม่กล้าก้าวเท้าออกไป สู่อนาคตข้างหน้า เราต้องพยายามตัดและทิ้งมันโดยการหันกลับไป พึ่งพระคริสต์ ยึดมั่นในพระคริสต์ นะเพราะไม่มีใครทำให้เราประสบความสำเร็จได้นอกจากพระคริสต์ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเยซูผู้ทรงเสริมกำลังพระเจ้าโดยพระเยซูผู้ทรงชูกำลังพระเจ้าถ้าเราคิดแบบนี้เราจะก้าวพ้นสิ่งต่างนั้นออกมาได้นะครับ ผู้ที่มุ่งหน้าสู่การทรงเรียกต้องกล้าปล่อยอดีตทั้งด้านดีและก็ด้านลบ นะ เราต้องไม่ยึดติด ใช้คำนี้น่าจะได้อย่ายึดติดกับความสำเร็จในอดีต อย่าจมปลักอยู่ความล้มเหลวในอดีต นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามุ่งหน้าไปข้างหน้า ตามการทรงเรียกของพระเจ้าคนที่จะทำตามการทรงเรียกพระเจ้าจะต้องมีความกล้าหาญ นะฮะถ้าเรามีความกล้าหาญเราจะไม่สามารถไปถึงการทรงเรียกพระเจ้าได้ หรือถ้าพูดในภาษาทั่วไป เมื่อเรารู้ว่าเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้สำหรับเรา ไว้นั่นคืออะไรต้องกล้าจะเดินไป ถึงแม้มีบางเรื่องที่มองดูแล้วมัน รู้สึกว่า มันไม่มั่นใจนะ แต่จงมั่นใจในพระคริสต์ เพราะคนที่ทำเราก้าวไปสู่ความสำเร็จนั้นไม่ใช่ตัวเราไง เมื่อเรายืนยันว่าไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นเพราะพระคริสต์จงมั่นใจในพระคริสต์ และเราจะสามารถก้าวไปสู่ เป้าหมายที่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คุณค่าที่สุดเหมือนเปาโลครับเจ้าเรามุ่งไปสู่หลักชัย ที่พระเจ้าแม่ได้ตั้งเอาไว้สำหรับข้าพเจ้า เป็นรางวัลสำหรับข้าพเจ้าอันนั้นถ้าเรามั่นใจและคนที่ทำเราก้าวไปสู่ความสำเร็จคือพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ตัวเราเอง ถ้าเรามองภาพนี้ได้นะเราก็สามารถละ ความสำเร็จในอดีตไม่ยึดติดกับมัน เราสามารถจะไม่สนใจความล้มเหลวในอดีต และพร้อมจะลุกเดินไปกับพระคริสต์และก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่พระเจ้าทรงเรียกนั้น นั้นขอพระเจ้าทรงนำหนุนใจในการก้าวไปสู่ปีใหม่ด้วยความมั่นใจในตัวพระเยซู ยึดเกาะติดพระเยซูสลัดทิ้งสิ่งต่างที่ขวางทางเราไปสู่เป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้กับเราหรือสิ่งที่เราได้มองเห็นชัดเจนว่านี่คือพระเจ้าให้กับเราจงวางใจพระเจ้าและก้าวเดินไปกับพระองค์ ปีใหม่ท่านจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่พระเจ้าตั้งไว้ร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ที่พระเจ้าทรงนำอวยพรหลายอย่ายึดมั่นในพระองค์และก้าวเดินไปกับพระองค์และจะพบกับความสำเร็จในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ปีหน้าฉันควรมุ่งหน้าไปอย่างไร เพื่อสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ การก้าวใหม่ เริ่มต้นเมื่อเรายอมปล่อยสิ่งที่เคยสำคัญของเรา เพื่อคว้าสิ่งใหม่จากพระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ